ฟังเพลงขอโทษที่ลืมบ่ได้ หัวใจบ่เคยเดินหลงสน วกวน เดินบ่เคยพ้นเมื่อวาน บ่เคยลืมตอนที่มีเรา บ่เคยลืมตอนที่รักกัน ยังทำตัวเหมือนเธอไม่เคยทิ้งไป หัวใจติดนิสัยเก่าเก่า หลายคราวที่ส่งข้อความถามไถ่ บ่อยครั้งความเหงารุกราน หน้าบ้านเธอคือที่ทำใจ อย่างน้อยๆ ยังได้หายใจใกล้เธอ ขอโทษหลายๆ ที่ลืมบ่ได้สักที ทุกๆ นาทีของชีวิตยังรักเธอเสมอ ขอโทษอีกครั้ง ถ้าหากความรักรบกวนใจเธอ ขอโทษอีกที ที่ในบางครั้งหน้าด้านมาเจอ พยายามที่สุดแล้วเธอ แต่ลืมเธอบ่ได้จริงๆ รู้ดีจบไปแล้วอย่ามัว รู้ตัวเป็นแค่คนถูกทิ้ง บ่มีทางที่สิต่าวคืน แต่ก็ฝืนไม่รับความจริง สิเป็นสิตาย แต่ใจบ่เคยทิ้งเธอ ขอโทษหลายๆ ที่ลืมบ่ได้สักที ทุกๆ นาทีของชีวิตยังรักเธอเสมอ ขอโทษอีกครั้ง ถ้าหากความรักรบกวนใจเธอ ขอโทษอีกที ที่ในบางครั้งหน้าด้านมาเจอ พยายามที่สุดแล้วเธอ แต่ลืมเธอบ่ได้จริงๆ ขอโทษที่ลืมบ่ได้ ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ